ทุกคนวันนี้เรากำลัง นี่นะคะ เรากำลังมาอ่างดอกกาย Music Folk นี่ค่ะเพื่อนๆเริ่มเห็นอ่างแล้วนะ เรากำลังเข้าอ่างน้ำแล้วนะ เพื่อนๆดูค่ะ สวยมาก บรรยากาศเริ่มดีแล้วนะคะทุกคน เริ่มมีความเป็นโฟล์คซองนะคะ เฮ้ยไม่ใช่เริ่มมีความเป็นโฟล์คมันเป็นดนตรีโฟล์คซอง ดูดิ ทุกคนน้องเป็นอะไรอ่ะ ใครทำน้องอ่ะ
เฮ้ยวิ่งเฉย
น้องคันเหรอ เห็นคลิปไหมเมื่อกี้เนี่ยถ่ายทันไหมตอนที่ลุกอ่ะตอนที่ลากทันนะ
ผ่านผ่าน ผ่าน
นี่ เราถึงหน้างานแล้วนะคะ อุ้ยคนเยอะนะ เอาจริงๆคนเยอะแต่เธอบอกว่าคนน้อยไงที่เราเถียงกันว่า เธอบอกว่าคนน้อยแต่ฉันบอกว่าไม่น้อยหรอกเพราะเขาขายบัตรมาต้องหลายเดือน คนเยอะนะ แล้วต้องจอดรถแถวนี้เหรอ
คนละงาน
อ้าวจริงเหรอ
คนละงาน งานแคมปิ้งอยู่ข้างหลัง
อุ้ยแรง
แคมปิ้งอยู่ฝั่งนู้น
แรงมาก เอาดีๆ
อันนี้ยังกับตลาด น่าจะถนนคนเดิน
เร็วๆไปเลย เรามาผิดใช่ไหมเอาดีๆ
อยู่ฝั่งนู้นฝั่งแคมปิ้ง
เอาจริงๆไม่เล่น
กลับทางเดิมเมื่อไหร่เมื่อกี้เห็นพวก รถตู้วินเทจขับไป
เอาจริงๆไม่เล่นเรามาผิดงานเหรออ๋อเรามาผิดงานใช่ไหม
คนละเวทีกันเลย ในเพจไม่ค่อยมี
โทษนะคะ ที่เขามีแคมปิ้งไปทางไหนอ่ะ ที่เขามีแคมปิ้งกันอ่ะ ขอบคุณค่ะ คิดไปก่อน <laughs> คิดช้าเกิน ทุกคนเนี่ยนะคะ ถึงแล้วทางเข้าจุดจอดรถสาครบุรี นี่ค่ะ
ร้อนถึงหน้างานแล้วนะ เธอแล้ว นี่นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ งาน โฟล์คซอง99
ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของพวกเราภูมินครับ อยู่ในโลกของคนที่เห็นค่าเราคือส่วนเกินอยู่ในโลกของพวกเราทุกคนคือ จากคนที่ชอบบอกว่าสวย
ทุกคนดูบอลลูนกัน
แต่ชีวิตของคุณก็ด้วยจะดูสดสวย
บอลลูนกำลังขึ้นทุกคน
เมื่อคนมองมา แต่บางครั้งก็ดูไร้ค่า
เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะ
ทั้งที่ทางนั้นไม่หวนคู่ใหม่ หลายกลับยกเว้นแค่เธอ
ความล้มเหลวที่สุดจะเคยทำ คือลืมถึงความสำคัญของคนข้างกาย ความเสียดายที่สุดจะเกินไป ก็คือการคิดว่าคอยใช้เวลาร่วมกัน จนว่าเขานั้นต้องเดินทางไปแสนไกล ทั้งจากกันไป ด้วยตายหรือว่ายังมีชีวิต ขอให้จงโปรดรู้ ว่าอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่าคิด ผู้อยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่คิดถึงกัน ขอโทษบางครั้งถ้าฉันนั้นอาจหลงลืม ขอโทษที่คิด ว่าเธอจะยืนที่เดิม โปรดเก็บความห่วงใย จากฉันไว้ในค่ำคืน จะอยู่แห่งใดตอนนี้แต่ขอบคุณนะที่เคยเดิน เคียงข้างกายกันมาแสนไกลพาผ่านเรื่องราวเลวร้ายด้วยกัน
ผมขอแสงไฟสีขาวจากเพื่อนพี่น้องทุกท่านคนหน่อยนะครับ เพื่อบันทึกความงดงามในสถานแห่งนี้ และเพื่อส่งแสงไฟอันบริสุทธิ์นี้ไปถึงเพื่อนพี่น้องของเราชาวไทยทุกคนครับ และแสงไฟ ที่ทุกท่านกำลังโบกสะบัดอยู่นี้แทนสัญญาณคำขอโทษของทุกๆคนในชีวิตนะครับ ใครที่ร้องได้เดี๋ยวช่วยพวกเรา ภูมินแล้วก็แม่อ้อมไม้เมืองร้องไปด้วยกันนะครับ ถึงว่าเขานั้น ต้องเดินทางไปแสนไกล ห่างจากกันไป ด้วยตายหรือว่ายังมีชีวิต ขอให้จง โปรดรู้ฉันอยู่ตรงนี้เหงาเกินกว่าคิด ผู้อยู่ทางนั้นมีไหมสักนิดที่คิดถึงกัน โทษบางครั้ง
ขอ โทษที่คิดว่าเธอจะยังที่เดิม
ต่อให้ฉันได้พบผู้คนอีกหลายก็ไม่ลืม ในต่อให้มีวันคืนที่ได้เรียนรู้ผู้คน
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิต
เฮ้ย
มันมองร้องไห้
เรื่องร้านเมื่อกี้วะ
ขอเพียงมีใคร
ร้านเมื่อกี้นะ
ปลอบใจ สักคน
ที่เราไปซื้อยากันยุง
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่าง มันขาดมันหาย ใครจะช่วยเติม เพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล สุดเสียงมา กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทาง
ให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิตได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ
จากใครหนอ ขอเป็นทาง
ให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝน บนฟ้าฟ้าไกล
ที่อยากเรียน สู่พื้นดิน และ กา
คนละปีเลยคนอื่นไปให้ เมื่อวานเหรอ ที่ไหนอ่ะ
ไปอยู่
ใกล้เหรอ ครับผมอยู่ใกล้ มาพยายาม